สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบ R1 ปี 2015 นะครับ โดยใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ในการตรวจสอบนะครับ P-TYM 021 นะครับ เราก็จิ้มเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็มาเลือกที่โหมดของ R1 นะครับ เดี๋ยวเราจะไป on switch นะครับ โอเคครับ เรา on switch เรียบร้อย เราก็จะมาที่ โหมดของ R1 นะครับ แล้วก็ไปที่ R1 นะครับ ไปที่ Engine ไปที่ ECU มาแล้วครับ นี่คือรหัสกล่อง ECU ของ R1 นะครับ นี่ครับกล่องของ R1 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ หน้าจอของ หลักของ R1 นะครับ มาแล้วครับนี่ครับ นี่คือหน้าจอของ R1 ก่อนที่จะมีการทำการสตาร์ทนะครับ ก่อนทำการสตาร์ทเดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ การทำการสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทแล้วนะครับ โอเคนะครับ เห็นแล้วนะครับ การสตาร์ทของ R1 หน้าจอของ R1 นะครับ นี่ครับ ได้เห็นรอบของเครื่องยนต์ แบตเตอรี่ นี่ครับ การจ่ายน้ำมันของหัวฉีด แบตเตอรี่ นะครับ นี่คือการทำงานของหน้าจอหลักที่เราสามารถตรวจสอบได้ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปนะครับ ว่าคันนี้ มีโค้ดอยู่ไหมนะครับ ไปที่เช็คโค้ดนะครับ ก็เข้ามาแล้วเราก็จะไปเช็คโค้ดปัจจุบันนะครับ เช็คโค้ดปัจจุบัน ไม่มีนะครับ รถคันนี้ R1 ไม่มีโค้ดนะครับ ก็ ไปดูต่อไปเราก็จะมาดูว่า ประวัติ ของการ เดิมๆของ R1 ตัวเนี้ยมันมีโค้ดอะไรติดอยู่ไหม ก็จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับของ R1 เดี๋ยวเราไปลบโค้ดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลบโค้ดกัน โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลบโค้ดกันนะครับ โอเคนะครับ ลบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าโค้ดตัวนั้นยังอยู่ไหมนะครับ โค้ดประวัติเดิมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ โค้ดของ R1 ตัวนี้หายไปเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ความสามารถและคุณสมบัติของ P-TYM 021 นะครับ กับ R1 ปี 2015 แล้วก็สามารถทดสอบอื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 นะครับ กับ R1 คันนี้เห็นนะครับ คุณสมบัติมันเยอะมากครับ โดยที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายได้เยอะกว่านี้นะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ ดำเนินการโดย Panombigbike Yes Biker ทำดีเยี่ยม Map Service Skywalker ร่วมดำเนินการในการวิเคราะห์ในครั้งนี้ ขอบคุณมากครับ